สวัสดีค่ะมื้อนี้สิพามาตำบักแตงจ้าตำแตงแบบบ้านๆเนาะจ้าเนาะอันนี้ก็บักแตงเนาะ เดี๋ยวเรามาตำกันเลยนะจ้าเนาะ มาตำนำกันเลยจ้ะ แซ่บๆเลย ใส่บักพริก ใส่บักพริกก่อน เห็นบ่เห็นบ่เนาะนี่ อ่ะใส่พริก ไป ตำจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไปจักหน่อย มันจะได้ตำง่ายๆไง โอเค บักพริก5 หน่วยจ้ะ จากนั้น เราก็มาใส่ อันนี้เลย มะเขือเทศค่ะ เทลงไป ตามด้วย ผงชูรสจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลาย ต้องใส่หลายดอก ผมสิร่วง ไปน้ำตาลจ้ะน้ำตาลช้อนหนึ่ง แล้วก็ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา2 ช้อน โอเค น้ำปลาแดก ใส่ปลาร้าเข้าไป2 ช้อน โต๊ะจ้ะ นี่โอ้เป็นเค็มเห็นเนาะบาทนี่ มะนาว เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนเลยจ้ะ เปรี้ยวๆหวานๆขาดยัง ขาดน้ำตาล ครึ่งช้อน ไปแล้วก็จะใส่บักแตงจ้ะ แตงลงไป ตามด้วย อันนี้เป็นแฮมเด้อจ้ะเด้อบ่มีหมูยอเด้อ แฮม แฮมแท่ง แซ่บแซ่บใส่เข้าไป นี่ ตามบัดนี้ ขอโทษหอม มาจ้า มากินตำแตงนำกันด้วยจ้าเด้อ แซ่บๆโอเค อันนี้ตำแตงเฮาก็เสร็จแล้วเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวก็สิมาตักใส่จานกันเลยเนาะจ้าเนาะ อันนี้ก็เป็นจานของเฮาขนมเส้นกับผักเล็ดดิดมาเลยจ้ะ เทใส่จานเลยเนาะจ้ะเนาะมาจ้าบัดนี้มากินตำบักแตงนำกันเนาะจ้ะเนาะ มาแซ่บๆจ้ะเดี๋ยวสิใส่อันบ่ใส่มือเด้อ นี่จ้ะน้ำเส้นแซ่บคักนี่จ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มาแซ่บนำกันเด้อจ้ะเด้อนี่ก็สิขออนุญาตไปกินก่อนเด้อจ้ะเด้อบ่กินโซ่เด้อกินซ้ำนี่แล้วจ้ะเด้อมื้อนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ